น้องจิวหลิวทรัพย์ทวี มาเดินเล่นกับพี่บุญทอง พี่บุญทองพาน้องเดินเล่นเหรอคะ พาน้องเดินเล่นเหรอครับ บุญทองผู้ชาย จิวหลิวเป็นผู้หญิงค่ะ น้องเด็กหญิงบุหลิง เดินเล่นกันเนาะ จิวหลิวชอบลูกไก่เหรอ จิวหลิวชอบลูกเจี๊ยบเหรอคะ จิวหลิวชอบลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบลูกของแม่เกล็ดมณี พ่อสร้อยเพชร แม่เกล็ดมณี เกิดลูกเจี๊ยบสี่เจี๊ยบ <laughs> ลูกเจี๊ยบสี่เจี๊ยบ น้องจิวหลิว อยากมาเล่นกับลูกเจี๊ยบ น้องจิวหลิวจะเล่นกับลูกเจี๊ยบ หันมองแล้วหันมองแล้ว ลูกเจี๊ยบอยู่ทางโน้น บุญทองกับเล่นกับเพื่อนทองแดง บุญทองเล่นกับเพื่อนทองแดง รุ่นเดียวกันเลยนะ ตัวเท่ากันเลยนะ เป็นผู้ชายเหมือนกัน บุญทองกับทองแดง กับน้องจิวหลิวทัพทวี ลูกเจี๊ยบเกตมณีอยู่ทางนี้ค่ะ ลูกเจี๊ยบเกตทวี ลูกเจี๊ยบเกตมณี แม่เกตมณีพา ลูกเจี๊ยบเดินหาอาหารกินทั้งวันทั้งวัน น้องจิวหลิวเล่นกับพี่ จิวหลิวเล่นกับพี่บุญทอง พี่บุญทองเล่นกับน้องจิวหลิว น้องจิวหลิวเล่นหางของพี่บุญทอง จิวหลิวทรัพย์ทวี มีเพื่อนเล่นแล้ว พี่บุญทองใจดีพาน้องเล่นด้วย พี่บุญทองกับพรทองแดง พรทองแดงกับน้องจิวหลิว พี่จินตลาล่ะ จินตลาเจ้า พี่จินตลาเจ้าให้น้องเล่นด้วยก็ได้ก็เจ้า <laughs> ดูความสุขของน้องจิวหลิวเล่นกับพี่ น้องจิวหลิวทัพทวีเล่นกับพี่บุญทอง สนุกจังเลยพี่บุญทองใจดีใจดี พี่บุญทองใจดีให้น้องทัพทวีเล่นหาง เขาเคยประลองหมัดกันแล้ว พี่บุญทองใส่ไปหนึ่งหมัด แต่น้องจิหลิวเอาคืนสองหมัด <laughs> ชกชกชกตบตบตบหาหลวงปู่แล้วครับวันนี้หลวงปู่ก็นำภาพความน่ารักของน้องจิหลิวโตวันโตคืนขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยววันข้างหน้าก็จะเท่ากันหมดละเนาะมาให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน พร้อมกับแม่ไก่และลูกเจี๊ยบ แม่ไก่เกล็ดมณีและลูกเจี๊ยบทั้งสี่ และพี่พร ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พร พี่เพชรดำ พี่เพชรดำน้อย พี่เพชรดำน้อยกับพี่บุญเรือง พี่เพชรดำน้อยกับพี่บุญเรือง นำความสุขนี้มาให้กับทุกท่านได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สาธุ